ก่อเกิดคุณธรรม พระโอวาทพระโพธิสัตว์มิพักเมตตา วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คริสตศักราช สองพันแปด จันทรคติ ยี่สิบสาม ค่ำเดือนเจ็ด ปีชวด ฟาอีฉงเต๋อ ศูนย์กลางธรรมกิจ อินโดนีเซีย ฉงเต๋อฟอเวียน จาการ์ตา อินโดนีเซีย ผู้น้อยทั้งหลายอัญเชิญพระโพธิสัตว์มิพักผูกบุญสัมพันธ์ ก่อเกิดคุณธรรม ผู้ปลูกต้นไม้ต้องรักษาบำรุงราก ผู้บำเพ็ญธรรมต้องหล่อเลี้ยงคุณธรรม ฉะนั้นถ้าจะเดินบนหนทางบำเพ็ญธรรมะ ต้องศรัทธาจริงใจ อยู่ในฐานะต้องสร้างบุคลากรกว้างขวาง จะสร้างแบบอย่างการประพฤติของอริยปราชญ์หล่อเลี้ยงใจจริงทุกขณะ เห็นผู้สำเร็จไม่ผิดระเบียบ การประพฤติสอดคล้องกับธรรมะ รู้อริยธรรม มีจิตใจที่จะดำเนินไปทั่วโลก ฟ้าย่อมฟัง ประพฤติถูกต้องตามธรรมฟ้า ก้าวหรือถอยทุกอย่าง ล้วนสอดคล้องธรรมะ จะต้องแพร่ธรรมไปทั่วสี่คาบสมุทร นี่คือความหมายก่อเกิดคุณธรรม เราคือพระพุทธจี้กง รับบัญชาจากพระแม่องค์ธรรม นำพระโพธิสัตว์มาสู่สถานธรรม ผูกบุญสัมพันธ์ เข้าประตูกราบคารวะ องค์มารดาแล้ว ถามศิษย์รักทั้งหลาย สบายดีไหม ฮ่าฮ่า วันนี้เป็นบุญสัมพันธ์อันพิเศษ ศิษย์เมธีทั้งหลายตั้งใจฟังโอวาท เคารพจริงใจ อยู่ในความสงบ รอคอยพระโพธิสัตว์ให้โอวาท ฮ่าฮ่าหยุด ลูกแกะคุกเข่า ดูดนมสำนึกคุณ ดื่มน้ำรำลึกต้นทาน ตอบแทนพระคุณฟ้า พบมหาธรรม ใจสำนึกคุณ ในสิบสองชั่วยามตอบแทนคุณ คนสามารถได้พบมหาธรรม ใช้ความศรัทธาจริงใจ พบพระวิสุทธิอาจารย์ได้ โชคดีมาสามชาติ จึงควรสำนึกคุณ ต้องฉุดช่วยคนอย่างกว้างขวาง ตอบแทนพระคุณฟ้าอันยิ่งใหญ่ พระคุณนำทาง ธรรมะของพระอาจารย์ พระอาจารินี รักษาสายทองให้มั่นคง อย่าสับสน สัจธรรม บำเพ็ญจริง ปฏิบัติจริง ต้องเข้าใจ ไม่มีผู้มาก่อน ไฉนเลยจะมีผู้มาทีหลัง พระคุณทุกอย่างที่ดื่มน้ำ จะต้องตอบแทนทั้งบ่อ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ลำเอียง ใช้แสงสว่างอันเที่ยงธรรมยิ่งใหญ่ ดำเนินงานธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ร่วมกับเวไนย ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ใช้ความจริงใจ รู้เห็นชอบ นำพาเวไนย เข้าใจหลักเหตุผล จะไม่ห่างคุณธรรม ปราชญ์อริยะ อนุตตรธรรม เสมอต้น เสมอปลาย ไม่ลังเลสงสัย จิตใจแท้จริง มั่นคงต้นราก รักษาคุณธรรม ดื่มน้ำรำลึกต้นทาน เคารพอาจารย์ ทวดทูลธรรมะ ทำเพื่อหนทางชาวฉงเต๋อ เราคือพระโพธิสัตว์มิพัก เหวียนเจิน รับองค์การจากพระแม่องค์ธรรม ตามอาจารย์ร่วมสู่แดนดิน กราบคารวะ องค์มารดาแล้ว ผู้น้อยของฉัน กราบหนึ่งร้อยกราบ ขอบคุณเบื้องบน ฉันจึงกล่าวต่อ ไฮไฮ มาสู่แดนดิน ผูกบุญอีก ตื้นตันใจ ยากจะกล่าว มาถึงจาการ์ตาอีกครั้ง พบผู้น้อยทั้งหลาย สะเทือนใจ นานแล้วไม่พบ สบายดีไหม ทุกคนพยายามก้าวหน้าไหม ฉันเคยสนทนา เคล้าเสียงหัวเราะ วันนี้มีแต่ยืมกระบะทราย ฉงเต๋อฝอเวียน สง่าโอฬาร ลำบากถึงปัจจุบัน แล้วแต่บุญปัจจัย ต่างรู้สำนึกคุณ แทนพระคุณ ทุกอย่างล้วนรับพระคุณเบื้องบน พระอาจารย์ หวนคิดยามฉันเป็นสาวน้อย ข้ามน้ำข้ามทะเลถึงไต้หวัน ก็เพื่อเผยแพร่มหาธรรม ตั้งปณิธาน บรรลุปณิธานกลับนิพพาน เหตุปัจจัยทุกอย่างตามใจฟ้า ตั้งใจแพร่ธรรมอย่างที่สุด ฉุดช่วยชายหญิงตากลมฝน ตลอดมาไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย บุญปัจจัยไม่ธรรมดามาถึงที่นี่ บุกเบิกแพร่ธรรม เผยแพร่ธรรม ทดสอบต่างๆ หนทางผ่าน แต่ไหนมาไม่เคยท้อถอยเลย บุกเบิกสร้างสรรค์ถึงวันนี้ จึงมีฉงเต๋อฝอเวียนขึ้น มุ่งหวังทุกคน ร่วมก้าวหน้า ไม่เห็นแก่ตัว ไม่มีอัตตา ใจเที่ยงธรรม ตอบแทนพระคุณฟ้าต้องเร่งรีบ บำเพ็ญคุณกุศลจิต อย่าลำเอียง ปฏิบัติภายนอก ฉุดช่วยผู้มีบุญ จึงเป็นเมธีงามของชงเต๋อดีไหม ผู้น้อยทุกคนมาขับร้องให้ฉันฟัง แต่ละคำแต่ละอักษร ล้วนเป็นคำสอนที่ไม่เบื่อหน่ายของฉัน แต่ละคนแต่ละคนล้วนเป็นบุคลากรฉันอุทาน ไม่สามารถมาด้วยตนเองอีกแล้ว คำพูดเท่าไหร่ ฝากความหวังมวลผู้น้อย บำเพ็ญปฏิบัติธรรม ไม่เคยกลัวพายุ หิมะน้ำแข็ง สิ่งเหล่านี้เราอุทิศล้วนเพื่อเวไนย ฝากความหวัง ผู้น้อยของฉัน มุ่งหน้าไปเรื่อยไม่ย่อท้อ เพื่อเบื้องบน พระอาจารย์ พระอาจารินีประกาศธรรมกว้างใหญ่ ไม่ว่าจะขึ้นเขาสูงหรือข้ามน้ำ ขอแต่ให้เวไนยนี้พ้นจากทะเลทุกข์ คิดคิดดูใจอาวรณ์ เบื้องบนเมตตาช่วยปัดเป่า ช่วยแรงหนุนส่องสว่างเก้าทวีป ฉันก็คืออยู่เบื้องบนช่วยงานธรรมะ ฉันก็คืออยู่ที่ใจของทุกคน ภาพอดีตเหมือนวันนี้แม้จะต่างกัน แต่ต้องรู้คนฉงเต๋อแพร่ธรรม ต่อเนื่องนานๆ แต่ต้องรู้คนฉงเต๋อบำเพ็ญวาสนาปัญญาญาณ แต่ต้องรู้คนฉงเต๋อบุคลากรเบื้องบน เพราะใจฉันยินดีเห็นผลสำเร็จอีก หวังทุกคนเข้าใจโอวาท พิจารณาความหมายแยบยล พระโอวาทพระโพธิสัตว์มิพักเมตตา